รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระน่ารู้ได้ประโยชน์ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เช่นเคยนะครับ บ่ายโมง 50 นาทีเราจะพบกันเป็นประจำ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ วันนี้มีกรณีของสาวต่างชาตินะครับวัยเพียง 31 ปี แต่เจอปัญหา หมอนรองกระดูก ซึ่งเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาส ศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านศัลยกรรม กระดูกและข้อประจำหน่วยบาลสุขุมวิทเนี่ยนะครับ จะมาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่มาสาเหตุ แล้วก็กระบวนการตรวจวินิจฉัย และบำบัดรักษาติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ
ครับผู้ป่วยคนนี้เป็น ผู้หญิงนะฮะอายุ 31 ปีนะครับเป็นผู้หญิงชาวพม่า นะครับเข้ามาด้วยอาการปวดหลังอย่างรุนแรงนะฮะแล้วร้าวลงขาขวา นะฮะเขาเป็นมาประมาณสัก 4-5 เดือน นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆจนเดินไม่ค่อยไหวนะครับนะโดยเฉพาะยิ่งตอนเช้าๆลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้รับการรักษาที่ประเทศของเขาสักพักหนึ่งนะฮะโดยการรับประทานยาทำกายภาพบำบัด ก็ไม่หายนะฮะก็มีเพื่อนเขาแนะนำมาหาผมที่นี่ที่เมืองไทย สำหรับการตรวจวินิจฉัยนะครับประการแรกเลยคือเราก็ซักประวัติเขาก่อนนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงคนนี้นะครับก็อย่างที่ทราบว่าเขา มีการ ยกของหนักมาก่อนนะเมื่อ 4-5 เดือนก่อนแล้วก็มีการปวดร้าวหลังแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการร้าวลงขาขวา นะครับแล้วก็อาการปวดก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆทุกๆอาทิตย์นะฮะจนหลังๆนี่เดินไม่ไหวเลยนะครับแล้วก็มีการชาร่วมด้วยนะครับแล้วก็เริ่มอ่อนแรงที่ขาขวาแล้ว นะครับนี่คืออาการจากประวัติของเขานะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการตรวจร่างกายแล้วก็พบว่ากล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันเกร็งนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงล่างนะครับนะรวมทั้ง เขาไม่สามารถที่จะยกขาได้สูงได้เนื่องจากมีอาการปวดร้าวลงขาขวา นะครับแล้วก็มีการชาลงขาขวา นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องทำการวินิจฉัย นะครับโดยการใช้ การตรวจ MRI นะฮะซึ่งผลจากการตรวจ MRI นะฮะเราก็ พบว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลังข้อที่ 4 5 เคลื่อนนะฮะเคลื่อนออกมาแล้วก็กดทับเส้นประสาท ที่ขาขวา หมอนรองกระดูกนี่นะครับนะฮะเป็นอวัยวะที่สำหรับรับแรงกระแทกนะครับในกระดูกสันหลังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ แรงกระแทกเนี่ยนะฮะมีสูงเกินกว่าที่หมอนรองกระดูกจะรับได้มันก็จะเกิดการปลิ้นออกมาหรือเกิดการเคลื่อนตัวนั่นเองนะครับซึ่งตัวหมอนรองกระดูกมี2ชั้นคือชั้นนอกเนี่ยเป็นพังผืดคล้ายๆวงแหวน ส่วนชั้นในเนี่ยจะเป็นเจลซึ่งสามารถจะเลื่อนเคลื่อนที่ได้ นะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยนะครับหมายความว่า ตัววงแหวนที่เป็นพังผืดยังมีการฉีกขาดเนื่องจากรับแรงกระแทกมากเกินกว่าที่มันจะรองรับได้ก็เกิดการฉีกขาดขึ้นนะครับตัวเจลก็จะปลิ้นออกมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะปลิ้นไปทางด้านหลังนะฮะแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทด้านหลังเราจึงเรียกว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนั่นเองครับ
กรณีของสาวต่างชาติรายนี้นะครับแม้ว่าวัยจะเพียง 31 แต่ว่า ไปยกของหนัก หรือจะไปผิดพลาดอีกท่าไหนก็ตามแต่นะครับทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ย มันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทซึ่งแน่นอนครับ มันปวดแบบว่าไม่เหมือนการปวดหลังหรือปวดขาแบบทั่วๆไป เพราะว่างานนี้เนี่ยมันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้มีอาการชา มีอาการต่างๆที่ถึงขนาดทนทรมานไม่ไหวก็ต้อง มารับการรักษาเดี๋ยวในเบรกต่อไปคุณหมอพูนศักดิ์ก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอพักครู่เดียวครับ มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2กันนะครับคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาส ศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาเล่าให้ฟังครับว่า วิธีการรักษามีกี่แบบ แต่ละแบบนั้นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะครับ วิธีการรักษาของเราเนี่ยนะครับก็ เราได้แนะนำไป2วิธีนะครับคือวิธีแรกก็คือวิธีการผ่าตัดนะครับสำหรับการผ่าตัดแบบมาตรฐานทั่วไปคือผ่าตัดเปิดแผลแล้วก็ การผ่าตัดเอากระดูกสันหลังออกบางส่วนแล้วก็เอาหมอนรองกระดูกสันหลังออกนะฮะแต่เรา ได้มีการแนะนำอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีใหม่นะฮะซึ่งเราเรียกว่าการส่องกล้องผ่าตัดนะฮะหรือ endoscopic discectomy นะครับนะฮะวิธีนี้เนี่ยนะครับก็จะดีกว่าวิธีเดิมนะก็ตรงที่ว่าหนึ่งก็คือแผลเล็ก นะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดกระดูกเลยนะครับแล้วก็สามารถจะสอดกล้องเข้าไปตรงบริเวณที่เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนแล้วก็สามารถที่จะ นำเอาหมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาได้ นะฮะโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ลดการบาดเจ็บได้เยอะนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วคนไข้ก็เลือกวิธีนี้ครับคือวิธีของที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ของการส่องกล้องนี่นะครับ หลังจากที่ทำการรักษาแล้วเนี่ยนะครับคนไข้สามารถที่จะลุกขึ้นเข้าห้องน้ำได้นะฮะภายหลัง6ชั่วโมงที่ผ่าตัดไป นะครับแล้วก็คนไข้นอนลงมาแค่คืนเดียวแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปที่โรงแรมของเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเป็นการรักษาที่ค่อนข้างที่จะ ได้ผลอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สะดวกสบายกับผู้ป่วยค่อนข้างมากผู้ป่วยที่ได้รับรักษาไปแล้วเนี่ยฮะ แน่นอนแล้วครับหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เหลือตัวหมอนรองกระดูกนะที่อยู่ค้างอยู่ในหมอนรองกระดูก เดิมเนี่ยนะครับไม่มากนะฮะก็คือความแข็งแรงของหมอนรองกระดูกจะลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราผ่าตัดไปเนี่ยคือเราเอาเจลบางส่วนนะที่เคลื่อนออกมาออกไปไม่ได้เอาพังผืดที่เป็นวงแหวนที่เป็นตัวรองรับน้ำหนักออกไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหมอนรองกระดูกเดิมยังทำงานได้อยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็คงจะไม่แข็งแรง 100% เท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ป่วยเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะแนะนำให้เขาเนี่ยไม่ก้มๆเงยๆมากนักนะฮะไม่ยกของหนัก นะครับนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายหลัง สม่ำเสมอเป็นประจำนะฮะจนกล้ามเนื้อหลังแข็งแรงเพื่อที่จะมาพยุงกระดูกสันหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังหากว่าผู้ป่วยเนี่ยฮะ สนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษา แบบใหม่นี้หรือเทคโนโลยีใหม่นี้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะแผนกศัลยกรรมได้นะครับนะฮะก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ยินดีให้คำแนะนำนะฮะหรือว่านัดมาพบผมได้นะครับเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ก็ถือว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็มามีบทบาท มากขึ้นทุกขณะในการที่จะมาบำบัดรักษาผู้ป่วยให้ทนทุกข์ทรมานหายไปจากอาการของโรคแต่ว่าในขณะเดียวกันการบำบัดรักษาก็ทำให้ได้แผลเล็กเจ็บน้อย แล้วก็หายไวด้วยไม่เสียเลือดเยอะนี่ก็คือผลดีของการใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาใช้ให้บริการดูแลผู้ป่วยครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับในแง่ของหมอนรองกระดูกสันหลัง อย่าไปสร้างภาระที่เกินกว่าเขาจะรับไหวไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาเคลื่อนที่แล้วเนี่ยรับประกันได้ว่ามันจะต้องมีภาวะในการที่จะไปทับเส้นประสาททำให้เกิดปัญหาความปวดที่รุนแรงแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างเป็นปกติสุขเพราะมันจะรบกวนการใช้ชีวิตอย่างรุนแรงต้องไปพึ่งหมอเท่านั้นแล้วก็สุดท้ายก็ลงตัวด้วยการผ่าตัดจะเลือกวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอจะเป็นคนที่พิจารณาและแนะนำวันนี้ขอบคุณที่ติดตามข้อมูลจากโรงพยาบาลสุขุมวิท เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ